ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 513 อโมหะ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ. สภาพธรรมะที่ประเสริฐที่สุด มีค่าที่สุดในบรรดาสภาพธรรมที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย นั่นคือความเข้าใจถูกเห็นถูก และปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างไร สำหรับผู้ที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ต้องได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เพราะตนเองมากไปด้วยความไม่รู้ แล้วมีผู้ทรงตรัสรู้ความจริง ทรงแสดงความจริง จึงฟัง จึงศึกษาเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูก นี่จึงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ปัญญาเกิดขึ้นเจริญขึ้น คืออดทนที่จะฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ให้เข้าใจขึ้น ไม่ใช่การไปทำอะไรก็ตามกันด้วยความไม่รู้ ขณะที่เข้าใจนั้นคือปัญญา ซึ่งในขณะที่สำหรับผู้ที่ได้ฟังพระธรรม ก็เป็นผู้กำลังอดทนที่จะให้เกิดปัญญาทีละเล็กทีละน้อย ขณะใดที่ฟังแล้วเข้าใจ นั่นก็เป็นปัญญาที่กำลังจะเจริญเติบโตขึ้น ดังนั้นเพื่อเห็นประโยชน์ของการฟังพระธรรมยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นของปัญญาทีละเล็กทีละน้อย ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ. ขอนำเสนอคำว่า อโมหะ หมายถึงความหลง หมายถึงความไม่หลง หมายถึงปัญญา อโมหะ มาจากคำว่านะ หรือแปลว่าไม่ กับคำว่าโมหะ แปลว่าความหลงหรือความไม่รู้ จากคำว่านะแปลงเป็นออ่าง จึงรวมกันเป็นอโมหะ หมายถึงความไม่หลง ซึ่งก็คือปัญญานั่นเอง เป็นสภาพธรรมะที่ตรงกันข้ามกับความหลง หรือความไม่รู้ ข้อความในอัฏฐสาลินี อรรถกถา พระอภิธรรมปิฎก ธรรมสังคณีปกรณ์ ได้แสดงความเป็นจริงของอโมหะไว้ดังนี้ ที่ชื่อว่าอโมหะ เพราะเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายไม่ลุ่มหลง หรือว่าตัวปัญญาเองย่อมไม่ลุ่มหลงในอารมณ์ หรือว่าเป็นเพียงสภาพที่ไม่ลุ่มหลงเท่านั้น พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด 45 พรรษา ทุกคำเป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกสำหรับผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษาอย่างแท้จริง ซึ่งมีเป็นส่วนน้อยเท่านั้นที่จะได้ยินได้ฟังคำจริง เฉพาะผู้ที่สะสมเหตุที่ดีมาแล้ว เห็นประโยชน์ของพระธรรมมาแล้ว จึงมีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาและได้รับประโยชน์จากพระธรรมตามกำลังปัญญาของตนเอง คำที่กล่าวถึงสภาพธรรมที่เป็นปัญญานั้นมีมาก รวมถึงอโมหะ ความไม่หลง ซึ่งเป็นสภาพธรรมที่ตรงกันข้ามกับโมหะ ความหลง ความไม่รู้อย่างสิ้นเชิง ปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูก เป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่มีค่า เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในบรรดาสภาพธรรมะทั้งหลายที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย สะสมสืบต่ออยู่ในจิตทุกขณะ เป็นที่พึ่งทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไปอีกด้วย แต่ละคนในฐานะที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ปัญญาจะเกิดขึ้นเจริญขึ้นได้ก็ต้องได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ถ้าไม่มีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีทางที่สัตว์โลกจะได้ยินได้ฟังพระธรรม ไม่มีทางที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้เลย สัตว์โลกมืดมิดด้วยความไม่รู้คือโมหะหรืออวิชชา แต่เพราะมีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทรงแสดงพระธรรม จึงทำให้สัตว์โลกที่สะสมเหตุที่ดีมา มีโอกาสได้ฟังคำจริง ที่มีการอบรมเจริญปัญญา ทำให้ค่อยๆขัดเกลาละคลายความไม่รู้ และกิเลสทั้งหลายไปทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งสามารถที่จะดับได้ตามลำดับขั้น เป็นที่น่าพิจารณาว่าทุกคนที่ยังไม่สามารถที่จะดับกิเลสเครื่องเศร้าหมองของจิต ได้ก็ยังมีอวิชชาความไม่รู้ มีโลภะความติดข้อง มีโทสะความโกรธความขุ่นเคืองใจ มีมานะ ความสำคัญตนเป็นต้น ไม่ได้รู้เลยว่าไม่ดี แต่ก็ยังมี และถึงรู้ว่าไม่ดี แต่ก็ยังมี เนื่องจากเป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย และเพราะเหตุว่าปัญญายังไม่ถึงขั้นที่จะรู้จริงๆ ที่จะประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมได้ แต่เพียงปัญญาเล็กน้อยขั้นฟังก็ยังเห็นประโยชน์อย่างนี้ และถ้าปัญญาเพิ่มมากขึ้น ก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลได้มากยิ่งขึ้น พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว เป็นที่พึ่งจริงๆสำหรับสัตว์โลก เกื้อกูลให้เกิดปัญญา และปัญญาเท่านั้นที่สามารถเห็นโทษของกิเลส และสามารถดับกิเลสซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่สะสมมาในจิตได้ เพราะฉะนั้นต้องอบรมเจริญปัญญาเท่านั้น ไม่ใช่ไปคิดเอง ไม่ใช่ไปทำอะไรตามๆกัน ณสถานที่ต่างๆ แล้วเข้าใจผิดเห็นผิดว่าเป็นทางที่จะทำให้หมดจดจากกิเลส แต่ต้องเป็นผู้ที่ได้ฟังพระธรรมและเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังซึ่งกำลังมีจริงๆในขณะนี้เพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่นถ้าขณะใดก็ตามกำลังโกรธ พอระลึกถึงความจริงขณะนั้นไม่โกรธแล้ว ได้แทนที่จะโกรธก็มีเมตตาได้ หรือถ้าเข้าใจว่าเป็นเพียงสภาพธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป จะไปติดข้องอะไร จะไปโกรธในอะไรเพราะเกิดแล้วดับแล้วไม่เหลือแล้วเป็นต้น นี่คือความเป็นไปของปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกที่ค่อยๆเจริญขึ้นอย่างแท้จริง ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายทรัพย์สมบัติทั้งหลายบุคคลผู้เป็นที่รักหรือแม้แต่ร่างกายที่ยึดถือว่าเป็นของเรานี้ก็ติดตามไปในชาติหน้าไม่ได้ จริงๆแล้วในหนึ่งชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์ควรที่จะเป็นอย่างไรก่อนที่จะละจากโลกนี้ไปด้วยความตายที่เกิดขึ้นซึ่งไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าจะเป็นเมื่อใด แต่ถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงจะไม่รู้คุณค่าเลยว่า สิ่งที่มีคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูกหรืออโมหะ ซึ่งบุคคลอื่นที่ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สามารถแสดงให้บุคคลอื่นเกิดความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่มีจริงๆ ที่กำลังปรากฏเป็นแต่ละขณะในชีวิตนี้ได้เลย ถ้าไม่เห็นคุณค่าของพระธรรมชีวิตก็อยู่ไปไปในแต่ละวัน มีแต่สะสมกิเลสเพิ่มขึ้นพอกพูนความไม่รู้ความติดข้องความไม่พอใจเพิ่มขึ้นหนาแน่นไปเรื่อยๆทำให้เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏต่อไปอย่างไม่จบสิ้น ไม่พ้นจากทุกข์ เมื่อได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมก็จะมีความมั่นคงที่จะรู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือการที่มีโอกาสได้ฟังพระธรรมได้เข้าใจพระธรรมได้เป็นชาวพุทธซึ่งเป็นผู้ที่เข้าใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆประการที่สำคัญพระธรรมไม่ใช่เรื่องฟังแค่วันเดียวสองวัน แต่เป็นเรื่องที่จะต้องฟังไปตลอดชีวิตและชาตินี้ก็ยังไม่พอ เนื่องจากสะสมโมหะหรืออวิชชาและกิเลสทั้งหลายมาอย่างมากในสังสารวัฏก็ต้องสะสมปัญญาเป็นเวลาที่ยาวนาน ถ้าเห็นประโยชน์ของพระธรรมแล้วจะเห็นได้เลยว่าชีวิตนี้ขาดการฟังพระธรรมไม่ได้ยิ่งฟังยิ่งเข้าใจยิ่งเห็นความละเอียดลึกซึ้งของพระธรรม เพราะเหตุว่าถึงแม้ว่าสิ่งอื่นจะเกิดขึ้นและหมดไปแต่ปัญญา ซึ่งเริ่มเกิดขึ้นและมีความสนใจที่จะรู้ต่อไป จะเจริญขึ้น เป็นการค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกไปทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งจะต้องมีความอดทน มีความเพียร มีความจริงใจที่จะฟัง ที่จะศึกษาพระธรรมต่อไป เพราะเห็นประโยชน์ว่าเป็นที่พึ่งได้ เป็นสิ่งที่ประเสริฐสำหรับชีวิต ไม่นำพาชีวิตไปในทางเสื่อมเลยแม้แต่น้อย มีแต่จะนำไปสู่ความเจริญด้วยคุณความดี จนสามารถดับกิเลสได้ตามลำดับขั้น ทั้งหมดทั้งปวงนั้นก็เพราะความเป็นไปของปัญญา หรืออโมหะอย่างแท้จริง จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ อโมหะ ความไม่หลง หรือปัญญา ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ 867 วันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566